ถ้ามึงมึงเกลียดคนบ้านกูนักนะมึงเกลียดคนกัมพูชานักนะ มึงสั่งนายกมึงอ่ะ ให้ไล่ ไล่กลับบ้านให้หมดเลย มึงอย่าได้แค่เห่า เห่ายังหมานะมึงอ่ะ
เก่งแต่ในประเทศตัวเอง ท้าต่อยท้าตีกับคนไทยตัวต่อตัว โคตรแมนเลยนะ เหมือนลูกผู้ชายมาก สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับ พี่น้องทางเมืองไทย ตอนนี้กับประมาณ ช่วงบ่าย ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ก่อนนี้ครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้องล่าสุดหนุ่มเขมรคนนี้ เดือด เพราะว่าเจอทัวร์ไทยนี่แหละนะครับ อ่า ไปคอมเมนต์ด่าพิมพ์เขียนด่า ก็เลยแบบเดือดขึ้นมาแบบท้าต่อยกับคนไทยนะอยากเจอ อย่าเห่านะตัวต่อตัวกับกูเลย อ่า แต่ว่าอยู่ในประเทศตัวเองนะ ไม่ได้เห่าที่อื่นนะ เดี๋ยวลองไปฟัง
ถ้ามึงมึงเกลียดคนบ้านกูนักนะมึงเกลียดคนกัมพูชานักนะ มึงสั่งนายกมึงอ่ะ ให้ไล่ ไล่กลับบ้านให้หมดเลย มึงอย่าได้แค่เห่า เห่ายังหมานะมึงอ่ะ มึงแน่จริงมึงทำให้ได้ดิ มึงสั่งนายกมึงดิ ไอ้กระจอก ได้แค่เห่าในโซเชียล มึงทำให้ได้สิ ถ้ามึงเกลียดคนบ้านกูนัก เหี้ย อย่างมึงเนี่ยนะ มึงมามั่งมึงมึงมึงมาหากูมา ตัวตัวกูมามึงอ่ะมึงกล้าเปล่า ไอ้ลูกหมา ได้แค่เห่านะไอ้นี่ ไอ้สันดานหมา
นี่แหละครับทุกท่านตามที่ผมฟังนะ เบื้องต้นเนี่ย ทุกคนคิดเหมือนผมไหม ผมว่าเขมรคนนี้นะ หนุ่มเขมรคนนี้ผมว่า น่าจะเคยทำงานที่ประเทศไทย หรือมาทำงานที่ใดที่หนึ่งของประเทศไทยนี่แหละ ตั้งหลายปีฟังคำพูดคำจานี้ผมรู้เลย นะครับ แล้วอีกอย่างนี่คือพูดถึงว่าจะท้าต่อยท้าตีกับคนประเทศไทยเขาก็มีเวทีเนี่ย ประเทศไทยเขาก็มีเวทีอ่าวันลุมพินีก็มี อ่า วันแชมเปี้ยนชิพก็มีเนี่ยอ่าก็ส่งตัวแทนเขมรมา ที่ผ่านมาทุกคนยังจำได้ไหม จำนักมวยคนนี้ได้ไหมอ่าอะไรนะทูนเทียละเทียเละอะไรเนี่ย เมื่อก่อนก็เซียนห้าวนะครับ ท้าต่อยกับรถถัง อ่าอยากต่อยกับรถถังสุดท้ายไปไม่ถึงรถถัง เจอนักมวยไทยนะครับ อ่า คนละเวทเลยนะ เขาเตะแม่งแขนหักเลยอะ แล้วก็มีนักมวยเขมรก็หลายคนนะ ที่ขึ้นชื่อว่ากุนขแมร์นี่ โอ้โห เป็นมวยศิลปะกุนขแมร์เนี่ย อ้างว่าตัวเองนี่เป็นต้นแบบของมวยไทย มวยไทยในประเทศไทยนี่เอามาจากกุนขแมร์ อ่า กูเห็นนักมวยเขมรมาต่อยที่ประเทศไทยตอนไหนกูไม่เห็นถึงยกสี่ยกห้าสักทีอะ เต็มที่ก็ยกสอง ถ้าไม่แขนหักก็ขาหัก แต่ว่าคืออ้างความเป็นเจ้าของ อ้างว่ากุนขแมร์นี่มาก่อนมวยไทย ทั้งๆที่ว่าชาวโลกเขาไม่ค่อยรู้จักกุนขแมร์เลยนะ กูก็เพิ่งได้ยินเมื่อสองปีที่แล้วที่เถียงกันนี่แหละ เออ กุนขแมร์ ปกติกูกูกูก็ได้ยินแต่มวยไทย อ่า มวยคาดเชือก เอ่อ นะครับ อ่า มวยไทยคาดเชือกอะไรพวกนี้ผมเห็นอย่างเงี้ย ผมเคยได้ยินมาตั้งแต่เด็ก แต่คำว่ากุนขแมร์เนี่ย มันแปลว่าอะไร ก็เพิ่งมารู้ว่าโอ้มันแปลว่ามวย เพราะว่าทะเลาะกันตอนที่นั้นมีเรื่องอะไรนะ ประธานมวยลาวเข้ามายุ่งนะครับ มันก็เลยเป็นเรื่องบานบานปลายนะครับ สามประเทศไทยลาวเขมรช่วงนั้น อ่า เออ ถ้ามึงเก่งอย่างที่ปากมึงพูดนะ มึงก็ส่งตัวแทนมา ไม่ใช่ว่าโอ้โหลูกผู้ชายจริงนะ มันต้องแบบขึ้นเวทีเลย อ่า ใส่ราคามาเลยจะต่อยเท่าไหร่เห็นไหม นักมวยเขมรเนี่ย อยากต่อยกับรถถัง อยากต่อยกับนักมวยดังๆเนี่ย ไม่ใช่ว่าต้องการชนะนะ อยากมีชื่อเสียง จะได้เป็นกระแส เขาไม่คิดว่าเขาชนะนะ สอง อยากได้ค่าตัว แพ้ก็ได้ค่าตัวในฐานะที่มาต่อยที่ประเทศไทย แต่ค่าตัวนักมวยเขมรนะครับ จะไปเทียบวันแชมเปี้ยนชิพมันเปรียบเทียบไม่ได้นะครับ มวยเขามวยมวยเงินล้าน ไม่ใช่ล้านล้านล้านเดียวนะ ล้านบาท ค่าตัวรถถังจิตเมืองนนท์เนี่ยนะครับ ต่อยทีนะครับ ตอนนี้เป็นสิบล้านแล้วนะครับ อ่าเขมรถ้าเก่งจริงเนี่ย เช็คหาดูได้ดูได้เลยนะครับ ในประวัติศาสตร์ นักมวยเขมรกูยังไม่เห็นไปได้แชมป์โอลิมปิก เออ ถ้านักมวยไทยเราก็คุ้นใช่ไหมอ่า สมรักคำสิงห์ สมจิตจงจอหอ ใครอีกรถถังจิตเมืองนนท์อะไรพวกนี้ที่เขาเป็นแชมป์ใช่ไหมในรุ่นไหน ตะวันฉายอะไรก็ว่ากันไป แต่นักมวยเขมรกูยังไม่เห็นในเวทีสากลเลยอะเห็นจะไปต่อยแล้วจะมาขู่คนไทยบอกว่าตัวต่อตัวไหมมึงเก่งมาเจอกูไหมมึงอะข้ามมาฝั่งไทยสิ ไม่ได้ข้ามมาจะมาแบบมีใครลุมหรอก มาต่อยที่ฝั่งไทยเขามีค่าตัวให้ อ่า ส่งมาเลยนะครับ ไอ้เรื่องต่อยเรื่องตีเนี่ยกู กู กูไม่อยากเชื่อเอาตรงๆนะ กูไม่อยากเชื่อเขมรนะ อ่า มีแต่โม้ ประเทศไทยเขาจัดเวทีหลายเวทีเนี่ยมันต้องมวยเนี่ยมันมวยนะถ้าพูดถึงมวยนะ มันต้องไล่เวท ไม่ใช่ว่าจะมาต่อยข้ามเวทก็ไม่ได้เหมือนนักมวยเขมรห้าวเจ้าเจ้าเจ้าอยากต่อยกับคนนั้นคนนี้ชี้เอาซุปเปอร์สตาร์ของไทยอยากเขาเรียกว่าข้ามเวท ถ้าข้ามเวทแล้วมันไม่มีราคาเล่น ขานอกเข้าไปดูก็เล่นแต่ฝั่งเดียวราคาขานอกไม่มี นะครับ อันนี้อันนี้ต้องเข้าใจนะมันต้องไล่เวทคุณจะข้ามเวทไม่ได้ เหมือนตะกร้อก็เหมือนกัน คุณอยู่เวทไหน แรงกิ้งคุณอยู่อยู่เวทไหนคุณจะมาต่อยข้ามเวทกับอีกเบอร์หนึ่งคุณอยู่เบอร์ยี่สิบ คุณอยู่อันดับยี่สิบคุณจะมาเตะกับเบอร์สามเบอร์สี่นะครับอ่า ก็ไม่มีคนเล่น อันนี้คือตามกติกา อ่าถ้าเขมรเนี่ยจะมาท้าต่อยกับกับคนไทยนี่นะ กูเห็นคนเขมรอยู่ในเมืองไทยทุกวันนี้เห็นคุณกลุ่มคุณเต้อาชีวะเขาไล่ วิ่งหางจุกตูดอยู่นะเอาพูดตรงๆนะเขมรอันนี้คือเฉพาะที่ไอ้ที่พวกกลางๆนะไอ้ที่สร้างความเดือดร้อนให้กับเมืองไทยเนี่ย กูเห็นเขาตามไปถึงสมุทรปราการไปตามไปถึงนู่น เกาะสมุยนู่น นะ อ่าถ้าเก่งจริงเนี่ยมาเอาคนเขมรนี่กลับก่อน นะกลับไปหากินอยู่ที่บ้านตัวเองอ่ะดีกว่าถ้าคิดว่าอยู่ร่วมกับคนไทยไม่ได้คนไทยเนี่ยไม่ไม่ดี นะ อ่าเสียมเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นี่เอาคนเขมรนี่กลับก่อนนะฮะเพราะฮุนเซนเขาก็ประกาศแล้วนี่ เขาให้ปิดด่านห้าร้อยปีไปเลยนะ ไม่ต้องถึงห้าร้อยปีหรอกห้าแค่ห้าปีเนี่ยก็ ตายไปครึ่งครึ่งประเทศแล้วมั้งนะครับ โอเคครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานำด้วยครับพี่น้องสบายดีสวัสดีครับ